คลองชลประทานหรือว่ามีเขื่อนมันก็มีทั้งดีและก็ทั้งเสีย
แต่สำหรับคนที่บ่มีไร่มีนาที่เคยอาศัยป่าบุงป่าทามทำมาหากินก็คือเบิดโอกาสนะคะบ่มีโอกาสแล้วจั่งซี้นะคะ
ตำบลดอนแรด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่องค์กร Mekong Watch ได้สนับสนุนการจัดเวทีถอดบทเรียนการจัดการน้ำ ซึ่งมีความแตกต่างจากสองพื้นที่ที่ผ่านมา เพราะที่นี่ใช้ระบบชลประทานแบบคลองส่งน้ำขนาดใหญ่ โดยใช้น้ำจากโรงสูบน้ำด้วยไฟฟ้า อาร์ เอส พี สองสอง ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการเขื่อนราศีสไลโดยตรง เราจะไปเรียนรู้การจัดการน้ำของชุมชนตำบลดอนแรด ผ่านเวทีถอดบทเรียนครั้งนี้ค่ะ
มีข้อดีข้อเสียคนละอย่างนะคะ คือเริ่มแรกนี่นะคะแรกเริ่มบ่ทันมีเขื่อนนี่คือ ป่าบุงป่าทามนี่เป็นครัวของชาวบ้านเลยนะคะชาวบ้านทำมาหากิน บ่ว่าแต่สิเป็นหาปูหาปลาหาผัก แม้กระทั่งสมุนไพรมารักษาลูกษาเต้าสมัยแต่กี้นะคะเพิ่นสิใช้มีมีทุกอย่างนะคะในป่าบุงป่าทามนี่พ่อแม่พี่น้องสามารถไปทำมาหากินได้ตลอดตลอดปีตลอดชาตินะคะแม้กระทั่งนาก็เฮ็ดได้นะคะบ่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เป็นข้าวที่มีคุณภาพที่สุดนะคะแต่พอมาเฮ็ดฝายมาเฮ็ดเขื่อนขึ้นมานี่ก็คือตัวนั้นมันก็หายไปนะคะในส่วนที่พี่น้องลางเทื่อเพิ่นบ่มีไร่นาตากล้าจั่งซี้ เพิ่นบ่มีโฉนดนาบ่มีโฉนดบ่มีไร่นาตากล้าเลยแถวนี้เพิ่นอาศัยป่าบุงป่าทามเพื่อสิดำรงชีวิตเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปจั่งซี้นะคะในส่วนนั้นมันก็เบิดไป
แต่หากย้อนกลับไปดูการได้มาซึ่งระบบคลองส่งน้ำในปัจจุบันนั้น ก็แลกมาด้วยผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการสร้างเขื่อนราศีสไลที่ทำให้หลายหมู่บ้าน หลายตำบลและหลายอำเภอ ในเขตพื้นที่เชื่อมต่อลุ่มน้ำมูลตอนกลางสามจังหวัด คือร้อยเอ็ด สุรินทร์ และศรีสะเกษ ต้องสูญเสียที่ทำกินที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ สูญเสียวิถีชีวิตการหาอยู่หากินแบบดั้งเดิม สูญเสียอาชีพเดิมกว่า หก อาชีพ อย่างการทำนาทาม ทำไร่ ต้มเกลือ ประมงพื้นบ้าน หาของป่า เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นต้น และยังต้องสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ป่าบุงป่าทาม ซึ่งเป็นแหล่งอาหารและแหล่งรายได้ของชุมชนไป เพื่อแลกกับการได้มาซึ่งระบบคลองส่งน้ำเพียงอย่างเดียว และพอได้มาแล้วก็ยังต้องจ่ายค่ากระแสไฟฟ้าทุกครั้งที่มีการสูบน้ำด้วยเครื่องขนาดใหญ่
น้ำที่เอาขึ้นมาเนี่ยเป็นน้ำที่เฮาเงินซื้อ เฮาปล่อยถิ่มบ่ได้ ซอยกันประหยัด ประหยัดน้ำให้ดีที่สุด เขื่อนเกิดก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคลองส่งน้ำคลองส่งน้ำนี่ปีแรกรัฐบาลจ่ายค่ากระแสไฟฟ้าฟรีเนื่องจากว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ ปีที่สองเจ็ดสิบปีที่สามห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปีที่สี่รัฐบาลซอยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่ห้าให้เฮาซอยเหลือตัวเองเสียเท่าไรก็เท่านั้นล่ะโดยการไฟฟ้าเก็บเงินเองเลยเข้าไปจ่ายอยู่การไฟฟ้าครับค่าไฟ อยู่โตหมายถึงประมาณแปดแสนกว่าบาทต่อปีหนึ่งแปดแสนเก้าแสนมันเสียได้อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือหกสิบเปอร์เซ็นต์บ่ได้ใช้เพราะมันอยู่อยู่ข้างบนไปอีก แต่ตอนนี้กำลังถามชลประทานของงบชลประทานแต่ตอนนี้เขาเฮ็ดอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าไร่
เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการจัดตั้งเป็นสถาบันกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า อาร์ เอส พี สยี่สิบสอง ตำบลดอนแรด โดยขึ้นทะเบียนกับสำนักงานชลประทานที่ แปด และสำนักงานทรัพยากรแห่งชาติตามกฎหมายกระทรวงองค์กรผู้ใช้น้ำ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า คนจาก แปด หมู่บ้านเข้าร่วม มีคลองส่งน้ำหลักยาว สิบสี่ กิโลเมตร และคลองซอยเข้าแปลงนารวม สิบเอ็ด กิโลเมตร
ลักษณะของคลองดินคลองคลองคอนกรีต
คลองตัววีนี่คือคลองของชลประทานนะคะซึ่งชลประทานมีงบประมาณเฮ็ด มาจาก โดยใช้น้ำของ ฝายราศีสไลนะคะของเขื่อนราศีสไลที่นี่พอมาฮอดนี้ พี่น้องทั้งพี่เพิ่นก็บ่มีเพิ่นเพิ่นเอาน้ำบ่ได้เนาะค่ะเพิ่นใช้น้ำบ่ได้เฮาก็ต้องหางบประมาณขุดซึ่งเป็นคลองดินนะคะซึ่งได้งบประมาณจากทางอบตนะคะจากทางอบตขุดไปประมาณจัก
อืม
หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะคะหลอดหลอดลงมานี่พอทางพุ่นได้เฮ็ดน้ำจังซี่นะคะ
อันนี้ อันนี้เป็นคลองอันนี้เป็นคลองคอนกรีตเป็นคลองตัววี
จ้า
นะครับอันคลองตัววีกับคลองตัวยูนี่มันต่างกันยังไงเอาเว้าสู่ฟังนะครับ
คลองตัวยูนี่ก็ยกตัวอย่างอยู่นี่คือคลองตัวยูเนาะค่ะเนาะคลองตัวยูนี่ใช้ประโยชน์ประโยชน์ของมันก็คือว่ามันบรรจุน้ำได้หลายนะคะมันลึกนะคะ คลองตัววีก็คือว่าบรรจุน้ำได้บ่หลายส่ำตัวยูแต่คลองตัววีนี่สิบ่อันตรายส่ำคลองตัวยูสำหรับสัตว์หรือว่าคนผ่านไปผ่านมาจังซี่นะคะคลองตัวยูนี่เกิดอุบัติเหตุหลายรอบแล้วนะคะ ว่ามันสิเป็นวัวเป็นควายเป็นรถจังซี่นะคะก็ตกลงคลองมาหลายแล้วแล้วก็บ่มีบ่มีแนวกั้นจังซี่นะคะบ่มีแนวกั้นเพื่อที่สิลดความอันตรายจังซี่นะคะก็คืออยากให้ทางชลประทานเพิ่นก็เฮ็ดแนวกั้นอยู่ดอกนะคะ
เอ่อการที่เฮามีคลองชลประทาน หรือว่ามีเขื่อน มันก็มีทั้งดีและก็ทั้งเสีย แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดเฮาสิปรับให้มันเข้าสภาพของการที่เฮามีชลประทานคือเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดในส่วนที่มันเป็นไปแล้ว การแก้ไขเราก็ต้องค่อยๆเฮ็ดกันไป เรื่องง่ายอันนั้นก็คือเรื่องการกำจัดวัชพืช ในป่าท่ามนั่น ก็อยากให้มันดีขึ้น เราจะได้ ขี่เรือ ไปหาอยู่หากินแบบธรรมชาติให้ได้ แต่ว่าเรามีคลองชลประทานเราก็ต้องอยู่ให้ได้คือกันเราต้องปรับเปลี่ยนแก้ไข เฮ็ดจะได้ให้มันดี
จากเวทีสรุปบทเรียน กลุ่มผู้ใช้น้ำได้สะท้อนถึงข้อดีข้อเสียและปัญหาอุปสรรค โดยเฉพาะการใช้น้ำจากเขื่อนราศีสไลย
แต่ว่าบัดนี้ผลที่ดีนั่นเรื่องของการเฮ็ดนาปังนี่พี่น้องเฮานี่สามารถควบคุมน้ำได้ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่แต่ว่าคันปีใดนี่กิโลเขาละเขากิโลละห้าบาทหกบาทก็ขาดทุนคันเจ็ดบาทก็สิพอได้อยู่ดีกว่า ไปทางอื่นอยู่อยากอยู่บ้านส่วนมากคนก็อพยพมาพอไปทางอื่นมันก็ไปบ่ได้เด้ข้อเสีย พี่น้องเว้ายากเก็บเงินยากคันว่าข้อเสียทั่วไปนี่รู้สึกว่ามันสิสิหายไปหลายๆอย่าง เรื่องของทรัพยากรก็คือบ่จะเป็นปูเป็นปลาเป็นหยังเนี่ยมันหายไปเบิดมันมีผลกระทบกับการเลี้ยงสัตว์นำเรื่องของการทำมาหากินอยู่ท่ามเฮาเนี่ยละ
สิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปแล้วเราต้องเปลี่ยนไปต้องปรับให้ทันกับมันจั่งซี้นะคะ จั่งซุมื้อนี้ในเมื่อมันเฮ็ดบ่ได้แล้วเราสิเฮ็ดจั่งใดล่ะมีมีคลองมาเราก็ต้องเฮ็ดนาจั่งซี้นะคะ สำหรับพี่น้องที่บ่มีไร่นาตากล้าเลยทำมาหากินแบบเก่าบ่ได้แล้วก็เราก็ไปหาซื้อแหซื้อมองมาใส่ใส่ปลาพอได้ไปขายจั่งซี้นะคะ
หากจะสรุปโดยภาพรวม ระบบการจัดการน้ำขนาดใหญ่ภายใต้การสร้างเขื่อน มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ถ้าหากชั่งน้ำหนักแล้ว ก็จะมีข้อเสียมากกว่า โดยเฉพาะผลกระทบจากการสร้างเขื่อน และกรณีตำบลดอนแรด ก็พบว่ามีปัญหาหลายด้านที่ชุมชนไม่สามารถบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาได้โดยชุมชน เพราะเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานแต่หากจะเปรียบเทียบกับกรณีชลประทานชุมชนตำบลกุดขาคีม ที่เป็นการจัดการน้ำที่ตอบสนองความต้องการใช้น้ำของคนในชุมชน ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบ และสอดคล้องกับวิถีชีวิต ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ วังปลาและป่าชุมชน ดังนั้นจากบทเรียนที่เราได้เรียนร่วมกับชุมชน การจัดการน้ำขนาดใหญ่ในปัจจุบันถือได้ว่ายังไม่ตอบโจทย์ความต้องการเข้าถึงทรัพยากรน้ำในระดับชุมชนท้องถิ่น ซึ่งในอนาคตการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กและขนาดกลางในแต่ละชุมชน จึงมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง แต่การพัฒนาเหล่านั้นจะต้องคำนึงถึงระบบนิเวศเดิมในแต่ละพื้นที่ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติป่าบุงป่าทามหรือพื้นที่ชุ่มน้ำที่นับวันจะมีจำนวนลดลง เพื่อสร้างความสมดุลให้กับธรรมชาติและช่วยลดสภาวะโลกร้อนร่วมกัน